พิลาวงอยากเหมือนใหม่ ดาวิกา ล่าสุดก็ได้มีคำถามมาหลายคำถาม ทำอยู่ที่ไหน ทำอย่างไร แพงไหม บางครั้งก็เหนื่อยที่จะตอบ แต่ก็ได้มาตอบคำถาม ทำที่โรงพยาบาล ไอ ดี มีอยู่ในรูปภาพ ถ้าตาไม่บอดก็น่าจะเห็นนะ กดไลค์ให้ด้วย เพื่อเผื่อได้ทำฟรี ทำแพงๆแลกกับมาตรฐาน ไม่ใช่ทำถูกๆแล้วเน่า แก้ดั้ง หก ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน บาท วีไลท์ สิบ ล้านวอน หรือประมาณ สามแสนสี่พัน บาท ลดโหนกแก้ม เจ็ด ล้านวอน หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ฉีดไขมันหน้าผาก สองจุดสาม ล้านวอน หรือประมาณ เจ็ดหมื่น บาท สลายไขมันหน้าเหนียง สี่ ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ฉีดซิลิโคนร่องแก้ม สาม ล้านวอน หรือประมาณ เก้าหมื่น บาท ร้อยไหมยกกระชับ สี่จุดห้า ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท โหนกคิ้ว หก ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน จะออกมาปังขนาดไหน มาดูกันเลยค่ะ